ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม เอามื้อนี้ไปตามต่อเนาะครับเนาะอ่าแม่สมพรนะครับเนาะเพิ่นเดินทาง มาบ้าน แม่ครูหอมหวนนะครับเนาะหลังจากที่มีโชคมีลาภเนาะครับ หนึ่งสี่ครับผม เหมาลอตเตอรี่ ระยะทางสามร้อยกิโลนี่คือ มีอยู่พออยู่ไสมีอยู่ไสคือเก็บให้เรียบลอตเตอรี่หนึ่งสี่ครับผม อ่า เพิ่นก็เลยได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะครับเนาะ ก็เลยเดินทางลงมาบนบาน ต่อเนาะครับเนาะนำอาหารมาเลี้ยงปู่นะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อเพิ่นสำเร็จของเพิ่นอ่า เพิ่นมีโชคมีลาภก็ ย้อนความเชื่อของเพิ่น เอาผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ พิจารณาเบิ่ง นะครับเนาะ มักบ่มักก็จังว่ากันนะครับเนาะไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม ที่แน่เพิ่นนี่ล้านกว่าบาทเนาะครับเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ มาขอโชคต่อ เป็นตัวใดนั้นไปรับชมนำกันครับอย่าพลาดเด็ดขาดอ่าหาผู้มีโชคมีชัยนำกัน รับชมรับฟังก็ ใส่สติเนาะครับเนาะอ่าเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับเด้อ ช่องมหาเฮง ม่วนชื่น นำเสนอให้ นะครับเนาะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง วิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง มักบ่มักชอบบ่ชอบ จังว่ากันไปรับชมบรรยากาศนำกันครับผม
อืม บ่ทันถูกปานใดเด้อลูก
อ้าวพอ
สุดบ่ทันถูกปานใดเด้อลูกบ่ถูกสุดอืม
ปัญหามาหมดแล้วเด้พอ
อืม
เนี่ยอันนั้นอันอันนี้
บ่ทันแม่นลูกบ่ทันแม่น
บ่ทันแม่นอีกติ
บ่ทันแม่นเลย
อ้าวแบบแบบ
ต้องเอาใหม่เด้อลูกเอาใหม่
แล้วแล้วชุดนี้ล่ะพอแม่นบ่เนี่ย
อืม
นี่ชุดนี้แม่นบ่ ชุดนี้
บ่แม่นลูกบ่แม่นเลยลูกบ่แม่น
แบบใดล่ะเนาะนี่เนาะ
อืม อืมเอาเอาไปกันลองก่อนเนาะลูกเนาะ
จ้ะสองชุดนะพอ
กันลองก่อนอืมอืมอืม
หาเบิดเมืองสั่งมาเบิดแล้ว
อื ม อืม เอาลูกกันลอง
สั่งเข้ามาอีกก็ชุดนี้แบบนี้ล่ะพอ
อืม อืม ชุดใหญ่กับแพงเนาะลูกเนาะอืมชุดใหญ่แพงอยู่
บ่แพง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 แต่ว่าโอ้
ชุดใหญ่แพงอยู่
พอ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 จะเอาแบบแบบแบบใหญ่แบบหนาที่เขาเฮ็ดอลังการนั่นเลยติ
แม่น
แล้วแล้ว
ถูกต้องแล้วลูกชุดใหญ่เด้
ชุดใหญ่บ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 ่แม่นชุดนี้
อืมบ่แม่นลูก
ที่ที่นี่อันอันอันนี้เอาไปให้ลูกน้องเพิ่นก่อนเนาะสันเนาะ
ได้ลูกได้ได้
เนาะ
อืม
เอามันมันเหลืออีกชุดหนึ่งแล้วพอ
เอา บาต่อเด้อลูก
บาทต่อ
บาต่อลูก
จ้ะ
อื
อันอันนี้ลูก
มงานหน้าได้บ่ลูกงานหน้าเอาชุดใหญ่เด้อลูก
ได้
อืมชุดใหญ่เด้อลูก
ลูกจะไปสร้างไว้ก่อนเลยสัน
อืมอีนางหลาฮู้จักแล้วลูก
โอ้จ้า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 
อืมเดี๋ยวพ่อบอกลูกเดี๋ยวพ่อบอกเด้อลูก
จ้าจ้าจ้าพอ
อืมชุดใหญ่เด้อลูก
ค่ะพอก็
สิได้รางวัลใหญ่ต้องเอาชุดใหญ่ลูก
ค่ะค่ะ
บ่ได้เด้อลูกชุดนี้บ่ได้เด้อลูกเด้อ
อันอันอันนี้เอาอันนี้บ่ลูกบ่บ่บ่ได้ผิดคำดอกเด้อลูกมีความหูเท่านี้เอามาได้เท่านี้เอาเอาให้
อืม อืม บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังลูก
เอาให้ลูกน้องเพิ่นก่อนแล้วอันนั้นเอาเอาใหญ่กว่านี้เนาะพอเนาะ
อืมได้ได้ลูกได้ อืมดีคือกันนี่ล่ะลูกพอได้ต่อรองเพิ่นดีคือกันเด้อลูก
พอเอ้ย พอลูกขอขอบพระคุณพอหลายๆลูกรอดตายเด้อพอเด้
อืม อืมดีแล้วลูกดีแล้ว
อพอพอหายใจได้
อืมเอาน้ำเปล่ามาให้พ่อลูก
อาน้ำบักเก้าน้ำบักเก้า
อืม
โอ้สุดใหญ่นางหล่าโห สุดละที่หาหกหมื่นนั่นบอกพอ
ถูกต้องแล้วลูก
โอ้โอเค
คือสุด สุดจักรพรรดิที่เฮ็ดให้
สุดจักรพรรดิ
องค์ใหญ่เลย
อืม
เจ้าของก็บอกร้านที่ไปซื้อ
จักหมื่นลูก
บอกว่าชุดจักรพรรดิชุด
สุดฮ่องเต้เลยล่ะไป
เออสุดของเต้
ฮ่องเต้บอก
กันนี่ละห้องเต้
ขอชุด
สุดฮ่องเต้
บ่ลูก
ใหญ่
สุดใหญ่เลย
บ่แม่นสุดนี้เด้อลูกบ่แม่นสุดนี้ลูกเพิ่นบ่เอาสุดนี้เด้อลูก
บ่บ่ถึก จ้ะอันอันนี้เอาเอาฮับฮับมาแล้วพอพอเอาไปให้ลูกน้องเพิ่นก่อนเด้อพอเด้อ
ได้ลูกได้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 ลูกอืมเดี๋ยวบาต่อเด้อลูกเด้อ
จ้าจ้าจ้า
บาต่อ
มันต้องไปร้านลิเกด้วยเลยพี่
พอ
อืม
รับชุดร้านลิเก
บ่แม่นเขามีเขามี
มีลูก
นี่ไปสั่ง
พ่อเห็น
พอ
ร้านที่ไปซื้อเนี่ยบอก
แล้วเด้อลูกเห็นแล้ว
ร้านซื้อ
เขา
อันนี้
ทั่วไป
เออ
ลูกร่วม
ไปบอกเขา
อืม
สร้างพญานาคพอให้พอหับก่อน
อืม
ลูกถืออันนี้เฉพาะสามพญานาคให้แม่หอมหวนเก็บเอาไว้อีกบัญชีหนึ่ง
อืมอันนี้คือสร้างพญานาคบ่ลูกอืมเอาลูกวางลงวางลงวางลง
ค่ะสามพญานาค ค่ะสามพญานาคเลยพอ ค่ะค่ะอันนี้สามพญานาคเอาเอาเอาสามพญานาคอันนี้อันนี้
อืมเอาวางลง อืม บุญหลายสายยาเด้อลูกจั่งได้สร้างเด้อลูกเด้ออื
ที่นี่ ที่นี่ ที่นี่พอ
ม
พานนี่ลูกซอยนาคน้อยพอให้พอหับก่อนเป็นพยานแล้วพอยื่นให้นาคน้อยเลย
อืม ดีลูกดีเด้อลูกเด้อ
ค่ะ อันนี้ให้นาคน้อยเด้อพอมีหน่อยลูกซอยหน่อยไปก่อนเด้อพอเด้อ
ดี
นี่ให้นาคน้อยค่ะ
อืมเอาลูกเอา
อ่านาคน้อยรับเอานาคน้อย
เห็นบ่นาคน้อยพ่อบอกแล้วอืม
เห็น
ซื้อเอาบ่ได้เด้อลูกซื้อเอาบ่ได้เด้อลูก
พอ ค่ะอันนี้ลูกให้แม่ลางทรงเด้อพอเด้อ
อื
นี่ให้แม่ลางให้แม่หอมหวน
ม
ให้แม่หอมหวนค่ะแต่หนูอยากให้ปู่เป็นพยาน
เอา อืมเอาวางลงลูก
ว่าลูกได้เฮ็ดจริงทำจริง
อืม ถูกต้องแล้วลูกถูกต้องแล้วเด้อลูกเอาวางลง
จ้ะ เอาไอไอวันไอวันวันเอ้ย ไอไอไอวันไอวันกับผัวมานี่เร็ว
เรียกลูกสะใภ้ มาดูเรียกลูกสะใภ้กับลูกชายน่ะ
บอกวันมาเลยเฮ้ยบอกวันมาดินะ
มามาเร็วมาเร็ว
อืม
พอ อันนี้ลูกให้ไอ้วันกับผัวมันที่ปฏิบัติพ่อดูแลพ่อไปืใดมาใดลูกให้เพราะว่าลูกบ่เคยได้ให้เขาเลย
อ ม ดีลูกดี
ค่ะลูกให้ไอ้วันกับผัวเขา
อื ไปก็ไปไงลูก
ให้ให้ให้เขามารับเอาก็พอ
วันเลยวัน
เอามารับเอามารับเอา มารับเอา
กันผัวนั่น
อ่าอ่าไอ้วันไอ้วันมาวัน มามาลูกมา
มาลูกเนาะ
อ่ะ มารับมารับเอากับมือปู
ตาก็มานี่จะไปไหน อืม
มามามาเจ้ามา
ให้ไปค้ำไปคูณเด้อลูกเด้อให้ไปค้ำไปคูณเด้อลูกเด้อ
มา
อืมดีแล้วลูกดีแล้ว
เอาไปเฮ็ดทุนเฮ็ดร้อนที่นี่ก็ตั้งหน้าตั้งตาเด้อ
ครับ
มีหน่อยก็ซอยหน่อยพออันนี้ลูกให้พ่อใหญ่หงวนเด้อขับรถให้
ขอบคุณหลายๆ
อื
พ่อแน่ดูแลพ่อแน่ลูกมีให้หน่อยซ้ำนี่ให้หน่อยก็มูเด้อพ่อเด้อ
ม ดีลูกดีลูกอืม อืม
ลูกก็เหลือแน่ จ้ะ
อืม
อ้าวอ้าวหงวนไปฮับเอา
วัน
อืม มาลูกนะ คำคูณเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
คำคูณ บุญหลายสายญาเด้อลูกเด้อ
ค่ะพอ
ที่ลูกได้มาซอยสร้าง
ลูกเขาทั้งนี้ลูกกับเขาบ่ถนัดอีก
อืม
ที่นี่ ลูกก็สิเลี้ยงปู่ตาละบัดนี้ ปู่ชีพขาวมีหยังสิเว้ากับลูกบ
อื่ ม
มีหยังเว้ากับลูก
ไปฟังหมดเลย
ถามว่าเฮ็ดถูกต้องเฮ็ดถูกต้องแล้วลูกตามคำมั่นสัญญา
บ่ ค่ะ
สัญญากับพ่อเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
อืมดีลูกดี เพียงแต่ว่าสุดบ่ถูกต้องเด้อลูกเด้อ
ค่ะบ่ถูกต้องกับลูก
แต่บ่เป็นหยังเด้อลูก
ค่ะลูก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 ขออภัยลูกตั้งใจอีหลีลูกปัญหาได้ซ้ำนี้ที่นี่ที่นี่เดี๋ยวจะให้แม่หอมหวนสั่ง
บ่เป็นหยังเด้อ อื ม อืม
แล้วเรื่องค่าจัดการเดี๋ยวลูกจัดการเรื่องเงินเรื่องทองเอง
อืม
แต่ว่าให้ก็ให้มันได้เนาะพอเนาะ
อืม
ให้มันได้ ดวงดวงมาและติพอดวงลูกมายัง
ถูกต้องแล้วเด้อลูกเด้อ
มาได้ติ
ถูกต้องแล้วลูก สิได้ซอซอยสร้างเด้อลูกซอยสร้างองค์ปู่พญานาคองค์ปู่ใหญ่เด้อลูก
พอ บ่ต้องย่านเลยพอลูกนี่เต็มใจแต่ตอนนี้ลูกยังหนักอยู่ลูกให้หลายลูกก็ยังให้บ่ได้เด้อพอเด้อลูกลูกขอเฮ็ดทุนเด้อ
งวดสิมาเด้อลูก งวดสิมาเด้อลูก
ค่ะ
พ่อบ่ได้เว้าเลยงวดนี้เด้อลูกงวดสิมาเด้อลูก
ค่ะ เยอะงวดงวดงวดที่จะถึงนี่แต่พอ
ถูกต้องแล้วลูก
อันนี้อันนี้เอาเอาเอาทุนมาจากแสนก่อนเดี๋ยวมันไหลมาพอเดี๋ยวมันไหลมา
อืม
เดี๋ยวมันไหลมา
เพียงเข้าโค้งนะลูกเด้อ
ค่ะ
แต่บ่ทันได้สร้างนะลูกเพียงเข้าโค้งเด้อลูกเด้อ
ค่ะค่ะค่ะ ให้ให้ให้เพิ่นแบ่งเอาไว้ คนละอย่างละอย่างอันใดใส่ลูกก็ให้เขาให้เพิ่นต่างหาก
คือสิได้มาสร้างพญานาคเด้อลูก
ค่ะ
คนที่ปั้นองค์ปู่เด้อลูก
ค่ะ
คนที่ปั้นองค์ปู่เด้อลูกเด้อ
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่หอมหวนเพิ่นจัดเอาจัดการเอาแต่เรื่องเงินเรื่องทองลูกจะเป็นหัวเรือใหญ่เนาะพอเนาะ
อืม อืม อืมดีแล้ว
ค่ะค่ะลูกฮับปากค่ะ
ดีลูก ถามว่างวดสิมาลูกได้คักเด้อลูก
ได้ครับแต่พอ
ได้ค่ะเดี๋ยวพอซอย
เดี๋ยวพอซอย
เฮ็ดตามสัญญานะลูกเนาะ
กระซิบเลยเป็นอย่างพอ
เฮ็ดตามสัญญาลูก
พอ กระซิบก็เป็นอย่างกระซิบกระซิบค่อยๆบ่มีไผได้ยินค่ะ
อื ม เฮ็ดตามสัญญาเนาะ
พอกับซิบว่าได้สิ
ปู่ตาตอนนิมนต์ปู่ตา
บ่ยอมกับสิบเลยพอ พอบ่ยอมกับสิบเลย
ว้ายวันนั้นได้กินทนะวันวันนั้นได้กินทนะน้ำไรโยดเราได้
นั่นโอ
ว้าย้
ยก็จะคุยกับพ่อ
อันน้ำมะพร้าว
ว้ายท้องลงตะกอนโมผุนอ่ะ
ก่อน
ท้องลงตะกอนโมผุนปะเท้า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 อีกาพ่อได้
พอ พอกินอันนี้ก่อน
พ่ออยากหัวไหน
พอ
อยากหัวไหนอยากหัวไหน
พ่อก็บอกว่าให้เอาหน่อยๆเลยได้หน่อย
เออเออเอออยากหัวไหนอยากเอากินน้ำหมดมาพักกันเนาะ
จ้าจ้าจ้า พอกำลังเตรียมเด้อพอเด้อเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเลย อันใดลูกก็เตรียมมาหมดเลยพอเอ้ย
ปฏิทับปฏิทับเอาหัวมาตีด้วยเนี่ยเอาหัวมาตีด้วย
จ้า
เอาหัวมาตีด้วยปฏิทับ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 มาเกิดรักเกิด เห็นไหมเห็นไหมพ่อบอกเห็นไหม
โอ้ยพอเอาไปตลอดทางจ้ะ
เอาทิพที่บาททิพที่บาทเขาว่าถ้าอีนั่งนั่งมาทิพที่บาทกับพ่อ
ซอยเท่านั้น
แล้วไปช่วยหลายก็นั่นหลายก็นั่นมันบ่ได้ตั้มก็นั่นกับบ่ได้เขาก็ยังบอกในกระเป๋าว่ามีจักบาท เห็นบ่พาวาในกระเป๋าว่ามีทิพที่บาท
บ่มีสิทธิ
ให้ไปจอดเอาน้ำทางเพราะว่า
ไปไปจอด
ทิพที่บาทว่าอึดว่าอยาก
พอลูกอันนี้อันนี้ของไผเนี่ย มือบ่มีติ
ผู้ประดับ
คักหลาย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  ไอ้ พ่อกดีใจฉันตัว
พอ
บาทที่เท่าบาทที่เท่าแต่แม่มักแล้วว้ายเห็นแล้วนี่เห็นแล้วนี่
พอเห็นแล้วติ
เห็นแล้วนี่ว้ายเห็นแล้ววัก
เห็น พอ พอ
เจ้าปาก คักหลายอย่างวะ
คักหลาย
ปากก็ไม่ได้เนาะผู้อื่นก็ได้นะ
บาทเท่าอีนั่งสำคัญมันคักมาไหนเมื่อที่ว่าเห็นสิเป็นห้าก็นี่ มันเป็นห้าก็นี่สิเฮ้ย
พอมือนี้ลูกลูกจะเอาแฟนแบบพอเว้าไว้เลยได้แฟน
เฮ้ย นั่นนะ ตามเล่ากันทัดตัว
ตายลูกเฮ็ดมาเบิด
ตามเล่ากันทัดตัว
ซื้อมาอู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
บ่ได้ดี คือจังสี่พ่อเราอยากหัว พ่อก็ใช้ว่าเวน เอาขามาใช้เอเอาเอาจังไรล่ะเอาหัวมันเลิกเอาขามันถูกพ่อก็เห็นว่าเวนพ่อว่าเคยใช้ใช้แต่ทัดกระโดด
พอพอพอขี้อันนี้เบิ่งอันนี้คือจะสวยอยู่เด้เนี่ยพ่อ
อันไหนอันแดงแดง
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันแดงๆเนี่ย
อันว่าเอาเขาใช้ว่าเป็นว่าเอา
แล้วจะเอาไปใส่ล่ะพ่อมัน
เอาให้เขาถัดว่า
จะเอาให้เขาคือเก่า
เอาไปบนไว้ถัดว่า
จ้าจ้าจ้า
ไปบนไว้กองทลา
จ้า
จังท่านเขาว่าให้เขาไปดิ
พอ
มาเท่าหลายก็ยังนี่เด้อ
โอ้ยเอาอันนี้ไปก็พอได้เข่าเดี๋ยวเอาสุดของแท้มาอีก
หลายก็ยัง ได้เยอะดอกได้เยอะได้เยอะคนว่าได้เยอะดอกได้ว่า
ได้อยู่จ้ะ
คนอยากได้ชุดไหน
เพิ่นอยากได้สุดใหญ่
เขาเป็นองค์ไหนดิจะเอาชุดไหนดิมัน ชุดไหนดิ
จ้า
จะคือสั่งพญานาคดิ
จ้าจ้า
พญานาคเต็ดเสีย พญานาคเต็ดเสีย องค์ปูไงท่านนี้ที่ได้สั่งแล้วไปถึงเวลาแล้วเด้อดูเด้อ
บ่มีหยังไปเอาตามทาง
ทางเขาวัดดิ
พอบ่มีบ่มีหยังไปเป็นทางเอาเป็นทางไปยึดติ
ฮะ ฮะ อ้าวน่ะ กะเว้าดูดอกกะว่าอยากเว้าปานนั้นเอาอย่างว่าอีกลูก กะเว้าดูดอกกะเว้าอยากเว้าปานนั้น
เว้าค่อยๆพอ
ขั้นใดจักโม ขั้นใดจักโม
โอ้ เอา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 ทางสั้นเอาซ้ำนี่เดี๋ยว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 เอาซ้ำนี่ก่อนพ่อไปนั่งขาเลยลูกสิกำลังสิหา
ปาดเท่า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 ปาด เอาอยากเล่าอยากเล่าอยากเล่าอีกยุ
โอ้อยากเล่าก็เว้าตีละพอโอ้อยากเว้าก็เว้า
เอาอยากเล่าอีกยุอยากเล่าอยากเล่าอยากเล่าเอออยากเล่าอีกยุ
อยากเล่าอยากเล่า
อีนั่งเขาท่านอันนี้เอาให้หนังค่ะว่าว่า
นะ อันนี้เอาไว้สร้างนาค
เอาไว้ทางพญานาค
จ้ะ
เป็นเงินจักบาท
แสนหนึ่ง
สิบบาท
จ้ะ
เป็นเงินสิบบาท
ค่ะ
อันนี้สิบบาท
สิบบาทจีค่ะเนี่ย
อันนี้สิบบาทต้อง
ค่ะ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 
ไทยอีร่างหลาเป็นเงินจักบาท
แต่ของนางลา
ไทยอีร่างหลาก็ไทย
โอ้ของนางลาห้าบาท
เอามาหาบาทเออถูกต้องเอาหานั่นละเอาหานั่นละถูกต้องถูกต้องแล้วเอาหานั่นละ
จ้ะ เอาห้านั่นล่ะ
เออถูกต้องแล้วนั่นน่ะอันนี้เอาสิบบาทอันนี้เอาหาบาทถูกต้องวะ นั่นละถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
มันงงเด้พอ
มาถึงว่างหนังสิบบาทกับห้าบาท เออ เปิดอีกแล้ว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 เอาเอาเอา
มันบอกคือสิบสี่บาทเด้พอ
อ๋อมันกับว่าคือนั่นละ
อะบอมันงงสิเด้
อ๋อมันถึงงงเองหยังมันถึงงงเองหยังมันจะเอาตรงตรงวะ เอ้าจังท่านตามแม่ผู้ใดด่าว่าวังนึงหวัง
หนึ่ง พอหนึ่งศูนย์ห้า
สิบห้าศูนย์สิบห้าศูนย์ สิบห้าศูนย์เอาว่ากับว่าเป็นรับพ่อกระไดว่าไปทางไหน อันนี้สิบบาทอันนี้ห้าบาท
จ้ะ
อ๋อถูกต้อง
อ่า
ที่ได้ทางพญานาคกันว่าจังท่านที่ได้ทางแม่นวะ
อืม
มันจังที่ได้ทางได้ จังท่านว่าได้ทางนี่
สิบบาทก็ห้าบาท
เอาสิบบาทกับห้าบาทนั่นละ
มันหาใหญ่เด้พอนี่
เอามันก็หาง่ายนั่นละ
หาใหญ่หาคุโรคุรีเลยติ
เอาเอาไว้ทั้งท้ายก็ได้ดอกหาง่ายๆนั่นละเอาไว้ทั้งหลังก็ได้ดอกหาง่ายๆนั่น
โอ้ หาหาใหญ่ๆเอาไว้ข้างหลังอันอันนี้สิบบาทอันนั้นหาเอาไว้ข้างหลัง
เอาสิบบาทเอออันนี้สิบบาทอันหานั่นเอาไว้ทั้งหลัง
แล้วแล้วของนาคน้อยนี่ล่ะพอของนาคน้อยนี่เท่าไหร่นี่
เอา ไทย
เนี่ยนาคน้อยเท่าไหร่
ก็หาคือกัน
หาอย่างล่ะ
เอาหาทื่อๆว่ากูจักหาทื่อๆว่า
หาซื่อๆ
เอา เอา
มันมันบ่หาได้พอนี่มันสี่หนึ่งเด้
เอา หาทื่อๆก็ตาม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 หาทื่อๆหาทื่อๆนะวะ
หาซื่อๆ เอา ซื้อหาซื่อๆเขาสิจ่ายบ่ล่ะพอ
เอาเอาเอาได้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 ปากได้ปากถ้าว่าแล้วที่ไปกินข้าว
นะ
ที่ไปกิน ไปกินแล้วแช่แช่ฉันตัว
จ้าจ้า
แตงไข่ฟ้าไว้ฉัน
แต่งแต่งกำลังพอกับขึ้นมาหาพอก่อน
เออแจ้งไว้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 
บ่แม่นเดี๋ยวแม่หอมหวนขึ้นมาบ่ได้เลยสิบ่ได้คุย
เอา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 ได้ได้คือเราว่าได้อีกที่วัน
ขึ้นมาบ่ได้คุยข้างล่างก็ได้
แล้วได้แล้วสิบบาท กับห้าบาทได้แล้วเด้อสิบบาทกับห้าบาทเอาเท่านั้นละ
จ้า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 
ได้เอาหลายหลายเอาเท่านั้นเอาพอละ
พอเขาจิบ่เปลี่ยนติฮอดมือ
ป่ามันขีดเปลี่ยนจังไรจะเอาชุดไหนให้ลุง
โอ้
ชุดแบบไหนคนน่ะ
อ๋ออ๋อ
ปาที่เข้าปาที่เข้า
เขาบ่เปลี่ยนหรอก
เขาเขาคิดว่าจะตาย
จ้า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 
เอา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 
ครับผมเนาะอ่าตามนั้นนะครับเนาะสำหรับอ่าอ่าเป็นแนวทางนะครับเด้อผู้ใดมักไปชอบก็จังว่ากันจำได้บ่ครับ อ่าเพิ่นว่าสิบบาท กับห้าบาท อ่าก็เอาเอาเป็นแบบ เอาแบบ ง่ายๆนะครับตีไปอ่าหนึ่งศูนย์ห้านะครับเนาะ อ่า หนึ่งศูนย์ห้านะครับสิบบาท เนาะกับห้าบาท ก็หนึ่งศูนย์ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับเนาะก็ตามนั้นครับผมสำหรับ แนวทางอัน ตัวนี้นะครับเนาะก็เบิ้งพิจารณาเบิ้งเพราะว่ามันอยู่ต้น อ่าต้นต้นอยู่เนาะครับเนาะบ้านใกล้สิออกง่าย แต่ว่าขั้นผู้ใดพอ ลอตเตอรี่ก็ไปหา ก็ หาได้ครับเนาะก็จะเอาศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้าไปสั่นเนาะครับเนาะ ตามนั้นครับผมเนาะหาหยิบหา อันนั้นไว้ครับผม อย่าลืมนะครับหนึ่งศูนย์ห้าหรือว่าศูนย์ห้าเนาะเลขท้ายสามเลขท้ายสองตัว อาจจะเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ได้เนาะอ่าสามตัวท้ายก็ได้นี่จะเอาสามตัวหน้าก็ได้นะครับหนึ่งศูนย์ห้า หาเบิ่งนะครับเนาะเอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผมไปมาคอยสอบก็จังว่ากัน เพิ่นก็แม่สมพรเพิ่นก็ได้เดินทางมาๆนี่ก็ ก็มาหา
อันเล็กหอยนี่ไปใส่เห็นบ่
อ่า แล้วอยู่ได้กินให้ปู เนาะให้ปูกินนะครับเนาะ ตามนั้นครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ เบิ่งผู้ใดเข้ามากะ พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอ่ะ ครับผมใครเข้ามารับชมกะขอให้โชคดีไม่ใช่ อ่าที่นี่เนี่ยแม่สมพร งวดที่แล้วก็เว้าจังซี่แหละครับปู่บอกเพิ่นจังซี่ล่ะอ่า สิบสี่นะครับเนาะ สิบสี่บาท งวดนี้ สิบ ห้าบาทนะครับเนาะอ่าก็จะเป็น อ่าสิบบาทกับอีกห้าบาทนะครับเนาะเอาตามนั้นครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีไม่ใช่ ขอให้แฟนช่องมี เงินแสนเงินล้านคือเพิ่นเนาะครับเนาะเอาเงินเป็นปึกเป็นปึกอยู่ สวัสดีครับ